กราบสวัสดี เพื่อนๆน้องๆพี่ๆทั้งหลายทุกคนนะครับมิสเตอร์เทนกลับมาอีกครั้ง วันนี้ มี message เด้งมาหา มิสเตอร์เทนนะครับผม ก็ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆที่บอกว่าผมไม่ได้รับปั้น ไม่ได้รับเล่นให้ใครนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะเอาเงินใครมา มาเล่นแล้วก็แบ่งกำไรอะไรกันอย่างนี้ถ้า ถ้าผม อืม ถ้าใครอยากที่จะ ต้องการที่จะ อ่าร่วมเล่นร่วมลงทุนเนี่ย ผมคิดว่าควรที่จะ เล่นด้วยตัวเองหรือว่าถ้าตามผมก็ตามด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็เล่นเองลงทุนเอง ไม่ได้ เอาเงินของใครมาเล่นหรือว่าอะไรยังไง ก็มีทักมานะครับ บอกว่า เนี่ยเขาไปเหมือนประมาณว่าไป ไปเจอในในเพจ ใน Facebook ของเขาอะครับ ว่ารับปั้นบาคาร่า สามร้อยได้เท่านี้สองสี่ร้อยห้าร้อยได้เท่านี้ เท่านี้ได้เท่านี้อะไรประมาณนี้ฮะ แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่แชทคุยกันผมก็โทรโทรคุยอะฮะ ก็ได้คร่าวๆประมาณว่า ก็รับให้ให้เขาให้ตัวน้องคนเนี้ยเขาไป ฝากเงินเข้าไปใน เว็บเว็บหนึ่งแล้วก็ส่ง user กับ password ให้เขาแล้วเขาก็ไปเล่น เส้นให้ ถ้าได้ก็จะมาแบ่งกันอะไรประมาณนี้ครับ คือเห็น เขาแจ้งมาว่าประมาณว่า ครั้งแรกที่ฝากเขาไปเนี่ย เขาได้เงินมาประมาณ สองพันแปดร้อย นะฮะ แล้วก็ ครั้งที่สอง ฝากเข้าไปอีก แปดร้อย ปรากฏว่าเสีย ทีนี้มันก็เหมือนจะมีประมาณว่า ถ้าเสียเนี่ยยินดีคืนเงิน แล้วน้องผมเนี่ยมันก็ ไอ้รุ่นน้องผมคนเนี้ยมันก็เลยไปขอเงินคืน ทางนั้นเขาก็เลยแจ้งมาว่า จะคืนให้สามเท่า ถ้า ครั้งที่สองเนี่ยที่ฝากเข้ามาเนี่ยแล้ว ถ้ายังเสียอีก อ่าเนี่ย ด้วยความโลภของไอ้ไอ้เจ้าคนเนี้ย มันก็ฝากเข้าไปอีก พอฝากเข้าไปก็เรียบร้อยครับ เสียเหมือนเดิมแล้วทีนี้ บอกว่าจะคืนให้สามเท่า สรุปไม่ได้ตังค์ ผมก็เลยถามว่าเอาแล้วครั้งแรกเนี่ยได้มาสองพันแปดร้อยอ่ะมองโลกในแง่ดีแล้วกันเนาะ ครั้งแรกฝากเข้าไปแปดร้อยได้มาสองพันแปดร้อยก็ยังดี ครั้งที่สองฝากไปแปดร้อยครั้งที่สามฝากไปแปดร้อยอ่ะพันหกอ่ะเสียเท่ากับเสียเท่าไหร่ครับ เสียสี่ร้อยอ่ะ ได้หกได้สี่ร้อย ลิ้นพันกันเป็นไรวะเนี่ยทุยทุยทุย ได้ทั้งหมดสี่ร้อยบาทถ้ายังถือว่าได้กำไรก็ไม่เป็นไร ผมก็เลย โทรไปแล้วก็คุยกับเขาบอกว่าก็เนี่ยก็ดูเอาเองละกันว่าอะไรมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเล่นด้วยการฝากเล่นเองคุณก็เห็นนะครับว่ามันเล่นได้หรือเล่นเสียและที่สำคัญเนี่ย ได้เสีย ก็อยู่ที่ตัวคุณเองมันไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่คนอื่นเขาเล่นเล่นให้เรา ถ้าเขาเล่นเก่งจริงๆอ่ะผม ผมกล้าพูดนะเขาไม่ต้องมาเอาเงินของใครมาเล่นหรอกครับ ถูกไหมฮะ เขาเล่นของเขาเองไม่ดีกว่าหรอครับ อย่างผมผมก็เล่นเองแต่ถ้าใครอยากจะ อ่ะ เห็นว่าผม เห็นว่าผมเออเล่นได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อก็ ลองมาเล่นตามดู ก็แล้วแต่ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมได้ทุกครั้งที่เล่นหรือว่าอะไร แต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะได้ เพราะผมเล่นแบบผมลงทุนแบบ หวังกำไรผมไม่ได้ลงทุนแบบ เลื่อยเปื่อย เพราะมันเงินเนาะ สมัยนี้เงินทองหายาก แล้วผมก็เล่นมานานแล้วครับลงทุนแบบนี้มานานแล้วทำแบบนี้มานานแล้วผม ผมไม่ไม่สนับสนุนนะครับที่จะให้ ไม่ว่าจะน้องหรือใครผมก็ไม่ได้ให้อยากมาเล่นให้อยากมาทำแบบผมนะครับ แต่ถ้าเกิด มันอดใจไม่ได้ห้ามไม่ได้จริงๆ ก็ ลงทุนแบบมีสติรอบคอบแล้วกันนะครับ ก็สรุป ไอ้เจ้าน้องคนนี้ก็เรียบร้อยไป พันหกแต่ก็ยังดีที่ตอนแรกเขาเล่นได้เขาโอนคืนมาให้สองพันแปด รวมทุนแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นได้เท่าไหร่วันนี้ผมไม่รู้ ก็อันนี้ก็เอามาเล่าไว้ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับใครที่เอา เงินของตัวเองไปฝากไว้กับคนอื่น หวังว่าให้คนอื่นเขาจะเล่นให้ได้ มันก็อาจจะมีนะครับคนที่เขาเล่นเก่งๆจริงๆที่เขาลงทุน จริงๆแม่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้หมดครับแต่ว่า ผมก็คิดว่า ถ้าเราศึกษา หรือว่ามีแนวทาง ศึกษาตามเขาแล้วเราตัดสินใจเองนะครับว่าสมควรที่จะลงทุนกับเขาหรือเปล่าหรือว่าไม่อะไรหรือ จะเชื่อความคิดของตัวเองนั่นก็คือ คุณตัดสินใจเองครับ ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มแล้วก็ เล่นไปด้วยกันลงทุนไปด้วยกัน ก็ยินดีครับแอดเข้ามาได้ครับตามไลน์แอดนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคน ส่วนใครมีปัญหาอะไรแบบนี้ก็ทักมาได้ครับ ปรึกษาได้ครับ คุยได้ทุกเรื่องครับ ยกเว้น เรื่องยืมเงินนะครับ ไม่มีให้ยืมครับ ขี้เกียจตามเนาะ <laughs> ครับ ถ้ายังไงวันนี้ก็ ที่เล่าไปก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนละกันนะครับ ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้นะฮะ วันนี้ ผมมิสเตอร์เทนก็ ขอฝากช่องไว้นะครับ ก็จะมีอะไรดีๆก็จะมาคอยแนะนำนะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับมิสเตอร์เทนก็ แอดเข้ามาได้นะครับ ใน ไลน์แอดที่ทิ้งไว้ หรือ แอดเข้ามาเลยครับ กดที่ลิงก์แล้วก็หรือถ้าไม่กดที่ลิงก์ก็ แอดเข้ามาที่แอดหก เอช อาร์ หกสาม นะครับผม ในคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ จำไว้ดีนะครับ การลงทุน ในการพนันนะครับผม ถ้าลงทุนมาก ความเสี่ยงมันก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ หวังน้อยๆแต่หวังนานๆ แบบพี่เป้าสายัน วันนี้มิสเตอร์เทนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ